เขาเริ่มงามแล้วเนาะจ้ะ ทุ่งนาเขียวชอุ่มเลย ตรงนี้คือสินักฝุ่นแฮง โอ้ยมันแดง เขียวซ้ำปื้อๆอยู่งามกว่าหมู่เด้ตรงเนี้ย หน้าทงน้อยที่อีแม่ให้มา เบิ่งทางนี้ ลีลาวดียากลูกน้อยอยู่เนาะ บ่มีเวลามาเบิ่งไร่เบิ่งนา มันต้องสามหม้องนี้นี่มีแต่หญ้า ตรงเนี้ยคันแท้ขาดแล้วขาดอีกนี่ ปานเท่าใดก็บ่อยู่ ถ้าสามก็สิงามทันหมู่อยู่ มืดครึ้มนะจ๊ะ มืดครึ้มมื้อนี้ มีฝนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ จ้า หญ้าก็ขึ้นดีคักนำเพิ่นแท้นี่ เฮ็ดนาก็เมื่อย เฮ็ดไร่มันก็เมื่อย ดีแต่ว่ามันเป็นของตัวเอง เป็นเจ้านายตัวเอง สู้กับตัวเองบ่ต้องสู้กับไผ เหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อนะคะ ช่วงนี้ก็สิมีแต่โมเมนต์นี่แหละเนาะจ้ะ อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา นำป่านำดงนำห้วยนี่ล่ะ หาเบิ่งไร่เบิ่งนา สามข้าวบ่เดี๋ยวนี้นะ สามโลด อู้ฝั่งนี้เพิ่น ข้าวเพิ่นงาม ขี้ฝุ่นก็ย้ายบ่ทั่วเด้ งามเป็นวางเป็นวางอยู่ เว้าถึงเรื่องเฮ็ดคลิปแล้วก็ โอ้ย ให้โบนัสมาเขาเจ้าก็บ่ดัน โพสต์หยังไปก็บ่มีคนเห็น ปานนั้นละให้โบนัสเรา เอาโฆษณามาแปะไว้โปรไฟล์เรา แต่ว่าบ่ให้เราตั้งค่า เฮ็ดไปซั้นละ เพื่อฟลุกได้นำเขาเจ้า ปกติก็เล่นอยู่แล้ว สิริเพิ่นสามข้าว ข้าวเจ้าบ่เดะ งามขี้ฝุ่นหลาย อีกบ่โดนก็สิได้ตัดเด้
กรกฎาสิงหา
กรกฎาสิงหาก็ตัด แล้วก็หว่านปุ๋ย ซุมื้อนี้เพิ่นหว่านเอาเบิดแล้วเนาะจ้ะ เบิดยุคที่จะปักดำเอาแล้วมันเมื่อย เอาสะดวกสบาย โฆษณาในในคลิปเรียวในสตรีมบ่มีนำเขาเจ้าดอก มีแต่โบนัสที่เขาเจ้าให้มาแต่เขาเจ้าบ่ดัน เหรียญหนึ่งก็บ่ขึ้น โพสต์คลิปไปคลิปหนึ่งมีคนกดไลค์อยู่สี่ห้าคน ตั้งแต่บ่ทันเปิดอันโหมดมืออาชีพก็คือจั่งหลายกว่านี้อยู่ พอเปิดโหมดแล้วเขาก็บ่ดัน เขาบ่ผลักดัน ไร่นี่ซะมามีแต่หญ้าเด้อไร่นี่ ข้าวไปไสเบิด ผู้ติดตามก็บ่เพิ่ม ยอดวิวก็บ่ขึ้น ยอดไลก์บ่ต้องถามถึง มิดซีรี คือข้าวบ่เกิดนี่ล่ะ ฝนสิตกมาอีกแล้ว
ตกตกพอปาน
มันเดี๋ยวตก ตกริน
บ่ได้ตกว่าให้มันอั่น
มันบ่ได้ตกแรง มันเที่ยวแต่ตกริน ตกรินมาแป๊บแป๊บก็ไป
ไปเบิ่งทางเทิง
แล้วก็รินมาอีก มืดมืดเด้อนี่เด้อ เอาล่ะเมือบ้านก่อน บ๊ายบาย